สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า ประสบการณ์พบเจอพญานาคมาเล่าให้ฟังครับซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยคณาจันทร์และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลุงทองปรุชาวนครสวรรค์ที่เคยได้พบเรื่องราวแปลกๆด้วยตัวเอง คุณลุงกรุณาเล่าเรื่องนี้ให้ผู้เขียนฟังว่า ในสมัยที่ลุงยังวัยรุ่นอยู่ลุงทำงานเป็นคนล่องแพซุงจากปากน้ำโพมากรุงเทพ สมัยนั้นคนยังใช้ฟืนและใช้ไม้กันมากการล่องแพซุงจึงถือเป็นเรื่องปกติ แพซุงที่ลุงรับผิดชอบนั้นเขาจะเอาซุงผูกโยงกันมาเป็นแพยาวสัก 3-4 ช่วงซุง แล้วแต่ว่าในคราวนั้นมีซุงชนิดไหน ถ้าเป็นพวกไม้สักไม้ยางไม้มะค่าไม้เต็งไม้รังพวกนี้ก็ง่ายน้อยแต่ถ้าเป็นไม้ตะเคียนจะยุ่งยากและลำบากที่สุด คุณลุงบอกว่าไม้ที่ล่องแพซุงมาตามน้ำมักจะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยตกน้ำมัน หากไม้ตะเคียนตัดแล้วนำมาใช้งานเลยงานไหนงานนั้นตกน้ำมันทุกที เพราะอะไรเพราะยางในเนื้อไม้มันยังมีอยู่ไงล่ะ ที่ตกน้ำมันเพราะยางจากเนื้อไม้มันไหลออกมา ยางมันยังไม่แห้งแต่ต้นไหนที่ล่องแพซุงมา ยางมันโดนน้ำนานวันยางมันแห้งหมดแล้วนำไปใช้ไม่มีตกน้ำมัน แกว่าอย่างนั้น ทีนี้แกก็ล่องลงมาเรื่อยๆจากนครสวรรค์ก็ผ่านอ่างทองสิงห์บุรี และล่องลงมาที่อยุธยาจนเข้าพระนครแล้วก็ไปส่งที่โรงเลื่อยเป็นแบบนี้ประจำ ส่วนไม้ฟืนก็นำไปขายที่ท่าเตียนบ้างท่าน้ำราชวงศ์บ้าง พอขายไม้แล้วก็หาซื้อข้าวของเครื่องใช้ของกินใส่แพแล้วเอาเรือลากจูงกลับขึ้นไปยังนครสวรรค์อีกเป็นแบบนี้มาชั่วนาตาปี ทีนี้วันหนึ่งขณะล่องลงมาถึงจังหวัดอ่างทองผ่านสิงห์บุรีมาแล้วกำลังจะเข้าอยุธยา จู่ๆฝนฟ้าก็มืดครึ้มไปเลยทีเดียวแกบอกว่ามันน่าแปลกมากที่จู่ๆฟ้าก็มืดครึ้มไปหมดอย่างนั้น มองไปตีนฟ้าก็เห็นเมฆสีดำใกล้จะคลุมตีนฟ้าอยู่แล้ว เงยหน้ามองขึ้นไปบนหัวก็เห็นเมฆสีเทาแก่ก้อนใหญ่ๆปกคลุมเต็มไปหมด มันเป็นเมฆที่มาเร็วมากอย่างดีไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คลุมท้องฟ้าสีฟ้าไว้ได้จนหมด เวลานั้นแพซุงของลุงและเรือลากจูงอยู่กลางแม่น้ำที่กว้างใหญ่มาก พริบตาเดียวฝนก็ตกมันเป็นฝนที่ตกหนักเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดหนักเสียจนเรามองทางข้างหน้าไม่เห็นเลย สุดท้ายเราต้องเหหัวเรือและแพซุงเข้าเทียบตลิ่งที่ใกล้ที่สุดแล้วจอดรอไว้จนกว่าฝนจะหาย ไม่อย่างนั้นขืนยังวิ่งต่อไปดีไม่ดีจะเจอเรืออื่นสวนมาก็เกิดอุบัติเหตุเข้าเท่านั้นเอง ลุงบอกว่ามันเป็นมารยาทของชาวเรือในสมัยนั้นที่เขาจะรู้กันเองและเคารพกันเองมาโดยตลอด ขนของก็ขนแต่พอดีไม่หนักไปหรือเกินกำลังบรรทุกหากเกิดพายุก็หลบรอก่อนฝนหายค่อยไปต่อเป็นแบบนี้มาโดยตลอดเลยไม่มีปัญหา กลับมาที่เรื่องของคุณลุงกันต่อหลังจากจอดแพรอแล้วฝนที่ตกหนักก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหรือซาเม็ดลงเลยกลับยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นทุกที ลุงอยู่ในเรือโยงมองไปทางไหนก็เห็นแต่เม็ดฝนที่ตกหนัก จนรอบๆเรือกลายเป็นสีขาวโพลนทั่วไปหมด มันมองอะไรไม่เห็นเอาเลย แต่แล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังตึงเครียดนั้น ลุงมองฟ้าท่ามกลางสายฝนมองไปยังท้องน้ำเบื้องหน้าที่ตรงนั้น ลุงและเด็กคนงานและผู้ช่วยอีก 2-3 คนต่างก็เห็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ลุงเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันตัวยาวเหมือนงูแต่มีขนาดใหญ่กว่างูเหลือมงูหลามหลายเท่านัก ลำตัวมันขนาดท่อประปาสีดำที่ทอดไว้ข้างๆสะพานนั่นแหละ คุณลุงคงหมายถึงท่อประปาที่นิยมสร้างไว้ข้างสะพานข้ามคลองเป็นท่อประปาขนาดใหญ่ก่อนที่จะจ่ายส่งน้ำประปาไปสู่ตามบ้านนั่นเอง มันโผล่ขึ้นมาช้าๆห่างจากแพซุงของลุงสัก20 วาเศษเห็นเป็นเงาสีดำอยู่กลางสายฝนสีขาว ลุงเห็นก่อนแล้วถึงเรียกให้ทุกคนดูพอคนอื่นๆเห็นต่างก็ตกใจกลัวกันไปหมด มันโผล่ขึ้นมาจากท้องน้ำลำตัวมันตั้งตรงสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ก่อนจะทิ้งตัวกลับลงมาแล้วมันก็ยังไม่หมดความยาวของลำตัวมัน จากนั้นมันก็ดำน้ำไปแล้วก็โผล่ลำตัวขึ้นมาอีกจนเราเห็นลำตัวของมันโค้งงออยู่ในน้ำและโผล่พ้นผิวน้ำอยู่ 2-3 แห่ง แสดงว่าตัวของมันต้องยาวและใหญ่มาก ขณะหนึ่งมันชูตัวสูงขึ้นแล้วทิ้งตัวลงมาไม่ไกลจากแพคุณลุงนัก ลุงเห็นเลยว่าลำตัวมันมีเกล็ดใหญ่ๆเหมือนงูไม่มีผิดสีออกไปทางสีน้ำเงินแก่เกือบดำ หน้ามันก็เหมือนงูนี่แหละเสียแต่มีหงอนหรืออะไรบางอย่างอยู่บนหัวมันด้วย สิ่งนั้นสีออกแดงๆเราทุกคนต่างตกใจไปตามๆกันเพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนั้น เพราะถ้าเป็นงูมันก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากๆมันโผล่ขึ้นมาเล่นน้ำฝนที่ตกหนักไม่ลืมหูลืมตานั้นอยู่สัก10 นาทีได้ แล้วจากนั้นมันก็ชูลำตัวขึ้นสูงอีกครั้งก่อนจะทิ้งส่วนหัวลงมา แล้วคราวนี้มันก็ดำลงไปใต้น้ำจนหมดตัว เราได้เห็นปลายหางของมันก็ตอนนี้เอง หางของมันเป็นแฉกๆคล้ายๆเปลวไฟสีออกแดงเหมือนหงอนบนหัวนั่นแหละ เราค่อยๆคลายตกใจต่างก็มองดูว่ามันจะโผล่ขึ้นมาอีกไหม แต่ว่ามันไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย สักครู่ฝนก็ค่อยๆซาลงเรื่อยๆและเริ่มเหลือเป็นละอองบางๆก่อนจะขาดเม็ดไปในที่สุด ลุงและพวกลูกเรือมาคุยกันว่ามันเป็นตัวอะไร ลุงและลูกเรือที่เดินเรือขนแพซุงล่องตามน้ำอย่างนี้มามากมายแต่ก็ยังไม่เคยเจอตัวอะไรแบบนั้นเลยสักครั้งเดียว หลายๆคนฟันธงในเวลานั้นว่าท่าทางจะเป็นพญานาคเพราะดูแล้วยังไงยังไงก็ไม่ใช่งูใหญ่หรืองูสิงงูหลามงูเหลือมอะไรทั้งสิ้นซึ่งลุงก็เห็นด้วยเพราะขนาดของลำตัวมันใหญ่โตมากแกเล่าว่ากว่าแกจะออกเรือเดินทางต่อก็เล่นเอารุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง คุณลุงบอกว่ามันกลัวนะไอ้หลานชาย ทุกคนในเรือที่เห็นภาพนั้นต่างคนต่างก็กลัวและหวาดหวาดกันไปหมด พอฝนซามันก็เริ่มจะโผล่เพลแล้วเลยพักมันอยู่ริมตลิ่งนั่นแหละฟ้าสางค่อยเดินทางต่อ แกว่าหลังจากครั้งนั้นมาแกไม่เคยเจองูหรือตัวอะไรที่มีลักษณะแบบนั้นอีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวของประสบการณ์พบเจอพญานาค ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ